สวัสดีครับ
ใครอ่ะใครใครครับสวัสดีครับวันนี้ใครเสีย fivem เมื่อกี้
เสียเรื่องอะไร
M อะไรเสียสิบ M
อ่ะกูกูไปเรียกคืนมา fivem แล้วมึงทำไม
ใช่หรอพี่ยกเก่งจัดอ่ะ
เสียเรื่อง
เรียกเขามาหรือเขาคืนให้เขาสงสาร
ไอฮอกมันไปยิงอะไรสักอย่างแหละ
อ่ะเดี๋ยวเราก็ได้
เคไม่จุด save
ก็คือผมยืนอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเพื่อนเรียกเอ้ยจุดสิบจุดสิบช่วยหน่อยผมก็ไปแต่แต่ทีเนี้ยผมอ่ะไม่รู้ว่ากดจุดสิบอ่ะมันห้ามยิงบนรถพอผมไปถึงปุ๊บอ่าผมเห็นเพื่อนตายผมเลยยิงเขาทีนึงปึ้ง
ลั่นให้ดิ
ผมก็เลยวิ่งลงไปชุบเพื่อนตอนนั้นแหละ
ไอ้เขาก็ลั่นให้ดิ
เออ
เอฟยกมาผมเลขสามสี่เก้าพี่เอามา
ไม่รู้
เลขอะไรนะ
สามสี่เก้าอ้าวพี่ยกไปเรียกเขาคืนมาหรือเขาสงสารเราเขาให้คืนนะพี่
ไม่มัน
เขาเรียกไปเอาคืน
มันเอามาคืนก็เอาง่ายๆเออก็อย่างที่กูบอกอ่ะคือยังไงก็ได้ถ้าสมมติว่าโดนจริงอ่ะกูขอต้มเปื่อยเลย
มามาส่งเงินนะส่งเงินมา
เอาเต็มที่เลยนะ มือ
กูไม่อยากเครียดเล่น
ถ้าสมมติตีจริงๆมามึงจะอยู่ต่อไหม
ถ้าตีผมผมช่วยอยู่อยู่ช่วยตีก่อนได้
จนถึงทุกวันเนี่ยก็จะอยู่ยาวๆอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้
จะมีตีเหรอจะตีใครนี่
โอ้มันไม่ได้ตีหรอกพี่ว่าเขาไม่ตีหรอกเพราะว่าเขารู้อยู่การต้มเปื่อยเป็นยังไงอ่ะ
ขอโทษพี่ยกพี่ขอโทษ
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเพราะว่ากูก็ไม่รู้อ่ะปกติเอากูถามหน่อยปกติจุดสิบนี่คือเขาไม่ให้ยิงบนรถใช่ไหมถ้าไปถึงจุดแล้วอ่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่ต้องต้อง
ไอ้
ไม่เคยเล่นเลยสาบาน
ร้านอะไรพวกนี้ไม่เป็นไรฮอกฮอก
ไอไอไอพวกไอพวกงัดร้านพวกอะไรเงี้ยเออรู้หมด
ไม่รู้ไง
แต่ว่าจุดสิบปกติแล้วปกติเราจะเราจะไม่ค่อยยิงเพราะมันเปลืองสมัยก่อนนะเปลืองกระสุนเก็บไว้เล่นรี่อย่างเดียว เออไม่เป็นไรหรอกแค่ fivem เองชิวๆไม่แต่แต่บางทีอะกูจะบอกให้นะเมื่อกี้คือถ้าจะคุยอะไรอะมึงมึงต้องมึงต้องรอก่อนนะเว้ยไม่ใช่เอะอะแบบว่าไอ้เฮียมึงไม่ได้คุยกับเขาไม่ได้เอะอะจะจ่ายเลยจ่ายเลยมันต้องยื้อเวลาหน่อยเดี๋ยวเว้ยไอ้เฮียไม่ใช่จะแบบว่าพี่จ่ายเลยจ่ายเลยไม่เอามันต้องคุยกับเขาก่อนบางทีอะไม่ใช่แบบว่า
ไอ้เหี้ยยื้อยื้อเมื่อกี้จะโดนสิบสองไอ้สัตว์
มันมันมันไม่ได้ถ้าสิบสองสิบห้าผมก็ไม่จ่ายเลยแหละก็ต้มเปื่อยเลยแหละพี่
เหี้ย
เอาพี่เอาอย่างที่มันถ้าเราโดนเราโดนอะไรมาเราก็เอาเหมือนกัน
ขอข้าวบ้างมีใครมีข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
เล็ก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 
พี่พี่แต่เขาก็ซอยจูใส่พี่เรา
เออก็ไม่เป็นไรหรอกก็เอาง่ายๆแหละคือมันผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไรน้อง
ยกส่งเงินพี่ร้านสาม
มันไม่มีใครอยากแหลมหรอกถ้าพูดแต่ความเป็นจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันก็อะไรเรื่องนี้มันเราก็ผิดจริงก็ไม่เป็นไรก็ระวัง
ใช่มันผิดมันผิดใช่
ไอ้เรื่องแหลมรายวันเราก็ไม่มีแล้วนี่อันนี้มันแค่เรื่อง เรื่องไอ้นี่เฉยๆเรื่องแค่ว่า เข้าใจผิดกันนิดหน่อย
ใช่ใช่
อืม ก็ถึงบอกอยู่ไม่รู้เขาจะมาตีวันไหนก็อย่างนั้นแหละไม่รู้เหมือนกันว่าแต่กูว่ามันก็ต้องมีสักวันนึงอ่ะไม่รู้หมันอะไรขนาดนั้น
เล็กน้อยคุยกันได้
ไอ้เหี้ยตีตอนนี้จะจะจะไปตีอะไรยังไงคนแก๊งยังไม่ครบแก๊งยังไม่มีปัญหาจะไปตนจะไปตีอะไร
มันไม่ตีหรอกพี่
ใครจะส่งเงินอีกเนี่ย
เอ
อเดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวกูส่ง
ผมพี่รอรอพี่ยกกับพี่ดีก่อน
อ่าเดี๋ยวกูกดตังค์ก่อนแป๊บนึง กูว่ากูมาคือว่ะกูเอาอย่างเดียวแหละไอ้เหี้ยหลังชนฝากูไม่ยอมหรอกไอ้สัตว์คุณดูบางทีกูก็งงไอ้เหี้ยน้องมันก็โอ้โหจ่ายไวเกินเหี้ย แม่งไม่ทันได้คุยได้อะไรเลย แม่งรู้เหลี่ยมกูหมดเลย
ก็จะผมลงไปนะพี่เกตพี่
ไฟแดงเยอะแยะ
เคลียร์คนยังไม่ต้องเคลียร์หรอกฮัลโหลเลขเลขอะไร
พี่แฟม
ชื่อไฟแดง
เลขอะไร
พี่เกตน่าจะมาคุย
พี่อยู่ไหนพี่
เลขอะไรเลขอะไร
มาเลยมาเลยเนี่ย
คุยเรื่องคนไปซ้อมมา
เก้าเจ็ดสาม
มาเขาอยากได้สักสิบคน
ผมผมไปมาแล้ว
พี่เกตพี่เกตมาหน้าแลนด์ก็ได้พี่หน้าแลนด์มาอยู่หน้าแลนด์นะครับ
เก้าเจ็ดสาม
คุยเรื่องไอเนี้ยคนสิบคนขอสิบคนไปช่วยเขาซ้อมหน่อย
ไม่มึงก็เอาตัวจริงของเราไปที่ตัวจริงของเราพวกมึงอะ
อะไรพี่โยกไม่ใช่พี่
ไอ้เฉินมันอยู่มันเนี่ยมันปล้นตังกูไปแสนห้าวันนั้นกูยังไม่ได้เอาคืนเลย
อาใครจะส่งเงินพี่ยกมา
อ้าวอ้าวกูให้ดิ๊กไปแล้ว
อ๋อ
ให้ดิ๊ก
รอรอพี่ดิดแป๊บนึงพี่
กูให้ดิ๊กไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ดิดรอแป๊บนึงพี่
เบน
ลองมา
เน็ตลงพี่
อาทิตย์หน้าก็ล้านสามใช่ปะ
ใช่ล้านสามยาววะ
ขอแบบไม่แบบ
ร้านเลขอะไร
โอ้กูเอาห้า
ได้อยู่
ใครท้อใครอะไรก็คุณถึงออกซิเจนนะครับแนะนำวันละห้าแสนชิว
สามสี่เก้า
ฮัลโหล
โฟนมีบอท
ว่าไง
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อเคลียร์งานแก๊งอยู่
เฮ้ยบัสบัสกูส่ง
พี่
เดี๋ยวถ้างานแก๊งเสร็จเดี๋ยวพี่โทรไปเด้อ
พี่ไม่โทรหาหนูหรอกไม่ต้องมาพูดโทร
โทรโทรอยู่กับเขือเนี่ย เขือเขือคิดถึง
โอ๊ย
เฮ้ยเห็น
อยู่ไหนอะ
อยู่แลนด์อยู่แลนด์อยู่แลนด์
อยู่กับแก๊งเหรอ
ใช่ใช่ใช่โอเคโอเค
ไปหาได้ไหม
เออได้มาเร็วจะคุยแก๊งก่อนแป๊บนึงมาเร็ว
โอเคโอเค
ต้องต้องจ่ายค่าปรับไงก็นั่นแหละเดี๋ยว
เอ้ยฮัลโหลไอ้มึกมาคุยเรื่องงานร้านหน่อยน้อง น้องพี่น้องเลิฟ
ทำไมพี่งานร้านมีอะไรครับ
ข้างในข้างในพี่เปามาพี่มา
ผมจะบอกเลยพี่ว่าถ้าอันนี้ผมบอกก่อนเลยกันว่างัดร้านถ้าพี่ไม่มีกระสุนพี่จะไม่กดยาวิ่งพี่แพ้แค่นั้น
ไม่กูถามหน่อยงานร้านที่เขาทำมาเนี่ยมันได้อะไรเพิ่มไหมไอ้เหี้ยกูเห็นเขาแบบว่าใส่กันแบบอื้อหือ
ไม่คือพี่ต้องกด
คือเสียไม่ได้เลย
พี่ต้องกดยาวิ่งพี่ต้องยิงกระสุนพี่ต้องของของฟูอะ
เดี๋ยวงี้แสดงว่ามันก็เหมือนกับเล่นไอ้ดอกบ้าเลยเหรอถ้างั้นอะ
ไม่เหมือนพี่เหมือนธนาคาร
feel feel นั้นเลยเหรอ
มัน
feel ธนาคาร
เล็กอะเพราะเพราะว่าถ้าเราไม่กดเราก็ไม่ไม่ไม่สู้เขาไม่ได้หรอกพี่เพราะเขากดกัน
แล้วมันแล้วมันได้เหี้ยอะไรไปวะ
มึงรู้ได้ไงว่าเขาจะกดกันของมันไม่ได้คุ้มค่านะ ถ้ามันไม่ออกเลซี่อะ
ออกเลขคีย์กันไม่คุ้มเลยพี่
คุ้มเหรอวะกับที่เสียกดอ่ะกดยาวิ่งกดยากันไปนี่
น่าจะเอามันมั้งพี่
ไม่คุ้มหรอก
มันเอามันไงพี่
ไม่คุ้มหรอกยิ่งเจอหลายตีมึงจะมีของไปกดหรอ
เออไม่ถ้าเกิดว่ามันเล่นแบบธนาคารเลยเท่ากับว่ามันจับคู่เจอถูกไหม
ไม่เออใครไปถึง
เหมือนกันเลยใครไปถึงก่อน
ก็
ถ้าเป็นเลขคี่เราก็ไม่ต้องตีกับใครอะรอสุดท้าย
อ๋อ
เป็นคู่ก็จับคู่เหมือนเดิม
แต่งานร้านอ่ะมันอ่ะเท่าที่เอาเอากูพูดตรงกูสไนป์ฟังมาอยู่ คือมันซื้อเรื่องจากการงัดร้านไม่ได้แล้วถูกปะมันก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าในกรณีเรามีของเราก็ควรที่จะไปเล่นนะมันก็มันก็เพิ่ม มันก็เพิ่มปืนเพิ่มอะไรให้เรา
เพิ่มอะไรให้ในการเล่น
พวกมึงจะได้มีอะไรทำกันด้วยแต่คือของมัน คิดว่าคิดว่าสมควรที่จะเอาไปแลกไหมล่ะเออลองคิดดู
ผม ผมผมคิดว่าไม่นะผมคิดว่าไม่นะ ตอนนี้มันกำลังเห่อกันอยู่กับพี่
เออ
มันน่าจะแบบว่าตีกันแบบใช้ของเยอะอะ
ไม่กูมองว่าถ้าเกิดว่ามันมันซื้อเรื่องไม่ได้ มันไม่มีคำว่าเห่อเว้ยทุกแก๊งไม่มีใครมีปืนครบเขาก็จะเล่นอย่างนี้กันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เขาบอกเขาเห็นเขาว่ามันงัดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปหล่อยถ้าไปหล่อยได้อยู่พี่
ไอ้มันมันมันเป็นอย่างนี้มากกว่ามันมันลูปอะมันจะมันจะ
เที่ยงครึ่งถึงเจ็ดโมงไม่ใช่เหรอ
ใช่เที่ยงเที่ยงเที่ยงถึงเจ็ดโมงปะ
แล้วแล้วมึงไปหล่อย
เที่ยงคืนถึงเจ็ดโมง
ไปหล่อยจะดีเหรอวะ
ๆถ้าเที่ยงถึงเจ็ดโมงเอาจริงมันก็คือลูปเดิมเลยเพราะปกติเจ็ดโมงจนถึงก่อนถึงเที่ยงตำรวจมันก็แทบจะไม่ครบให้ให้งัด
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่หมอตำรวจ
ตอนนี้ไม่ใช่หรอกตอนนี้
เขาประชุมกันแล้วนี่เขาประชุมกันแล้วหมอตำรวจอะ
ก็คือมันเที่ยงครึ่งถึงเจ็ดโมง
อ้าวแต่แล้วตำรวจไม่ไล่เหรอยังไงงานร้านเนี่ย
บอกงัดแต่เลยไม่ต้องใส่หมอ
งัดเลยอ่ะ
ไม่ต้องใช้ตำรวจหมอพี่ตอนนี้
แต่ว่าตำรวจก็ไล่เหมือนเดิมถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ตำรวจขับผ่านมาแบบมองหน้าปุ๊บเอ๊ะอยากไปจังเลยนะ
แต่ว่าตำรวจไม่อยู่ตลอดไงพี่เที่ยงครึ่งถึงเจ็ดโมงอ่ะมีตำรวจอยู่แล้ว
ก็ไล่เลย
อ่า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 
ใช่ใช่เขาคิดมาแล้วพี่
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้พี่ถามหน่อยอันนี้อันนี้มันไม่รู้ว่าพูดออกได้ป่ะไม่รู้ได้ไอ้ที่มึงเคลียร์กับไดมอนเฮดนี่คือเคลียร์ยังหรือยังไงงงวะ
อ่ะ
เอาพี่เคลียร์ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
เรื่องใดนี่ไอ้
เรื่องอะไรพี่
เรื่องงัดร้านเนี่ยหรือหรือเราไปงัดได้เลยไม่เป็นไร
ก็เขาสภาเขาบอกอยู่ว่ามันไม่สามารถ
ซื้อเรื่องเรื่องได้เลย
ซื้อสตอรี่ เรื่องได้
พี่มันก็ต้องงัดได้แหละ
มันก็กิจกรรมอะพี่
เดี๋ยว กดออกสามทุ่มครึ่งเนี่ย
อ๋อสามทุ่มครึ่ง
บัฟอาจจะมีปรับหรืออะไรก็ไม่รู้ต้องเดี๋ยวรอ
อ่าได้ถ้า
ไม่บัตรฟาร์มกับใครอ่ะ
มันปล้นไม่ได้เลยนะ
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ไม่ไม่สามารถ
ผมเองพี่ยกผมเองผมเอง
แล้วก็ห้ามปล้นแล้วนะ แบบว่างัดอย่างเดียวอะไม่จบตัวกันแล้วอ่ะ
เออไอ้เหี้ยมันก็ซื้อเรื่องได้เว้ย
ส่งให้ดิ๊กไม่ใช่หรอหนวด
มานี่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 เก้าเจ็ดสาม
เออแต่สงสัยว่าตรงนั้นร้านถ้าตรงนั้นตายนี่เขาหมอเอาส่งตำรวจปะวะ
ยูมานี่ยู
มันก็
ไม่ส่งโรงพยาบาลเหมือนเดิมสิ
ไม่
เพราะมันเป็นกิจกรรมหรอไง
เดี๋ยวแป๊บนึงว่ามาหมดเลยอะเพื่อน
เอ้ามันเป็นกิจกรรมเหรอสรุปตำรวจไม่ได้เหรอในงานเนี้ย
มันมันมันจะมี
ไม่ มันจะสื่อว่าตายงานร้านต้องส่งไหน ส่งโรงพยาบาลเหมือนเดิม
มันมันจะมีแบน
จะไปส่งตำรวจได้ไง
ไม่ใช่เหรอว่ามีเวลางานหลักเห็นเขาบอก
แต่พี่ไม่ได้กลัวหรอกกลัวไปงัดแล้วมันจะมีแผลอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงเพราะว่าเราก็เลี่ยงตีด้วยอะไรด้วยเนี่ยพูดถึงนะมันก็ไม่ซื้อเรื่องนี้ก็ซื้อเรื่องอื่น
แล้วมาเอาดิ
ก็แค่นั้นเองพี่อยากจะถามไม่เฉยแล้วเขือเคยไปแบบว่าไปหล่อยงัดอะไรมาไหมล่ะ
อะไร
เคยลองไปหล่อยหล่อยงัดมาบ้างยังไงอันใหม่เนี่ย
เขาเพิ่งมาพี่ยกซดจะไปหล่อยอะไร
เข้ามาวันเนี้ยใช่ปะ
ตรงไหนล่ะ
อืม <coughs> หมายถึงว่ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
โอ้พี่ยกต้องจัดให้เขาสักเดือนหนึ่งอ่ะสักครั้งหนึ่งอ่ะให้เขางอมๆไปเลยอ่ะ
โอ้ยใจเย็น
แต่เราจะงอมแทนอะดีเฮียกูดูทรงละ
เออแต่แหละ
เต๊กอะ
สักเดือนหนึ่งอ่ะ วันละยี่สิบคนวันละยี่สิบคนอ่ะ
มันมันมันไม่ได้มันเพราะว่ามันยี่สิบคนปุ๊บมันก็ต้องเปลี่ยนผัดกันก็อย่างเรื่องนั้นบ่อยมันเถอะอย่าไปคิดเลย เดี๋ยวรออัปเดตก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่ามันก็หยินบอกสามทุ่มครึ่งนี่ก็รอดูอีกทีนึงก่อนว่า
พี่เกต
มันจะไม่ซื้อเรื่องไม่อะไรก็
เขาอัพกดมาแล้วพี่
ใช่
พี่เกตสวัสดีครับ
ว่าไง
ครับเมิก ไอ
เออ
เรามีแค่นี้เองเหรอ